บัดนี้ ฟังบทสอนกระแสก่อนสำนวนวาดเชิญโยมญาติพี่น้องวิจารณ์ขอเทศนา ฟังมาเศร้าไต่งมวาดท้องจับไก่มันหิวลาย แม่ใหญ่เอ้ยจนตาลายพอเงี้ยงลมออกหูกันพักเย็นเศร้าหอน เดี๋ยวละดอนหน้าเบิงคอยเหืองนัว กะคอย เป่า โอ้ยน้อแม่แม่บ่มาส่งเขามันอิดละอ่อนละอาบาเดน้อ พวกพ่อลุงและแม่ป้าผู้นาโยรอกเกียงกัน อายที่จะในเสียงสาผู้ปนหน้าเทียมไก่ เทียงหน้าใดเปิ้นกะพากันกินแล้ว กินง่ายสบายเส้นแม่ใหญ่ ลงสุนาโยบน เบิ่นแต่เยินสิ่งดอกลำมอง ฟังมาเอ้ยโตหลุดอยู่กอดทองมองหาแม่บ่มานางจักว่าข้าแนวใดกะบ่มาจนป่านนี้ ใจบ่ดี ฟังหิวข้าว ย่างไปเศร้าน้ออยู่ใต้ ห่ม ปล่อยเดน้อจมมุมมั่มแล้วยากยงดอกไม้บุญปันสมอง ท้องมาเอ๋ยอยู่ขึ้นมาพ่ออยากคล้องให้กองทงลงเสียงบางเดน้อง แม่บ่เพียงไว้ว่าแต่งออกมาตอน คิดขึ้นมาหนหวนสับสนน้อ อ่อนละมานโอ้ยเดน้อเดี๋ยวขึ้นไปตั้งแต่บ้านปันนี่กะบ่เห็น หน่วยตะเวนกระทรงเขื่อนสวยมากแดด วมเที่ยง โอ้ยเดน้อจังก็ได้ยินเสียงแม่พวงเฮียเกินได้เอิ้นหน้าดอกลำมองดอกลำมอง ยินเสียงแม่กูกห้องเอิ้นอยู่ดอกทั้งเตียงเอ็มเนี่ยเสียงมันดามาขานกะจำมันมาเอิ้น สั่งเหลือเกินวันนี้บ่ใจดีน้อง สิตานตอง โอ้ยโยมแม่ขันบ่อยู่แล้วแล้วก็บ่กินซ้ำซ้ำของ่ายเนี่ยว่าแล้วเลยลวงยายเข้าไปโซเตียงนางเห็นมันดาแล้วจริงสั่งโบดเบืองนอทางบึงหนึ่งตาตะลึงตะลนเกิงตึงตั้งเบาตอง โยนเอกน้อยใส่ตอ ย่อแองน้ำทุบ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  มึงแตกเหมือนบ่หมอแองน้ำเนี่ยตั้งอยู่นี่ละ น้ำกินกำเดียวก็บ่มีสมน้ำหน้ามึงบ่
อ้าว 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 เป็นหยังล่ะลูกหลาเป็นหยังลูกหลาท้องมาเอ้ยจังนาบูดหรือแม่พูดว่าถูกคออีหยังนอจังคอยผ่านอุเองน้ำมันกะหักตั้งอยู่พ่อมันตัวแม่บ่ท่านได้ไปตัก หาบเอามาเติมตั้ง หวังที่ทำวันนาแม่เอามาบังทิ้งหนึ่ง บังทิ้งหนึ่งถึงสี่หัวได้ก็กินได้ตลอดวันแม่ดอกใจเย็นๆลูกหลาใจเย็นๆลูกหลาไม่มากินข้าวง่าย
บ่ต้องมาเบ้าดอกอีเฒ่า น้ำสิกินกำเดียวก็บ่มี เอาน้ำมาบังทิ้งหนึ่งมาสีเยี่ยมย้อนที่เอามาหยอดตาแม่มึงเตียวกูซะมาสูน
หยอดตาดอกเอาไม้ลูกกินดีลามาไม่กินข้าวง่ายก่อนแม่ก็ยังบ่ท่านได้ปนใส่ปากเลยตั้งแต่เช้าสิมากินพร้อมพำลูกชายนี่ละมาลูกมาแม่สิกินเป็น
โอ้ยน้อแม่ ตั้งบ้านให้ตอนนี้
แม่สิกินเป็นหมูลูกหลามาแม่สิกินเป็นหมู
บ่ต้องมาเว้ายินไหวอยู่นี่เฒ่าแล้วเรียกเขาตากูได้มื้อนี้เด้อ พ่อแต่มองดูหน้า ประมาณหน้าน้อง จำฟ้า แรง ปล่อยเด้น้อจักเป็นหยังจังสั่งแหงว่าสิบ่ปากเบาสิกินข้าวดอกยังนี้ แม่กะมาจูกี่เราจัดแจงผ้าง่ายใบได้หมกปลาซิวดอกแก้วบังมาตั้ง บ่มีหยังเอาให้มองดูได้น้อ กะใจ ฟังมาเอ้ยมองไปรู้กองขอน้อยโอ้เอาดอกเกียดแห้ง แม่เอ้ยแม่กองขอน้อยกำแพงเจ้าสั่งแต่งมาเป็น เห็นทำงานพ่อตายแต่งของให้จนเพนตุ่มตุ่ม หนึ่ง ยุ่มสามคำกะคงเกียงคงเหมือนแผ่นดอกเกียงกองหิวออกว่าเสียบทองเลอแล้วสิอิ่มเต็ม หนึ่งว่าละเวปากแม่มมองไม้น้อมือนมองโมหันดอกกาวคำเข้มกา ดามันดาบ่ต้องซ้ำเผยคำมาโพดหยาบมึงทราบไหมละอีเท่า อีเท่า อีปรับ ชุน กูหิวข้าวออกก่อนแอง แม่เอ้ยแม่กองก็น้อย กำแพงเจ้าจังแต่งดอกมาเป็นแหน่กองก็น้อยซ้ำหมักแข็งซ้ำกะเลียงแขนหมาเจ้ามายังเน็ตจิตจังไหนล่ะวันนี้ หรือมึงมีสายโซ่เห็นกูเป็นเพียงทาสบ่สามารถจะแต่งให้พอสิได้ดอกอิ่มพุง แล้วแม่นมึงยากยุ่งอีหยังแน่จึงมาสวยกวนหวยพ่อตายแต่งก็ง่ายจนเพนตุ่มโยมสามคำกะกุ้งเกียงสิเมิดแผ่นดอกเกียงกองยกว่าเสียบทองแล้วแล้วสิอิ่มเต็ม ว่าละเบปากเมมมองไม่น้อมือนมอง มวนดอกกาวคำกิมกาดามันดาบ่ต้องสัมเผยคำว่าพูดหยาบมึงทราบไหมล่ะเอเท่ากูหิวเข่าดอกก่อนแห้ง แม่เอ๋ยแม่ก้องก็น้อยกำแพง เจ้าจังแต่งมาเป็นดอกแม่เอ้ย กองก็น้อยกำแพงซ้ำกะแลงแขนหมามึงเอามาอย่างเน็ตคิดจังไหนละวันนี้หรือมึงมีสาย โซเห็นกูเป็นเพียงทาสบ่สามารถจะแต่งให้พ่อสิได้ดอกอิ่มพงเนี่ย แล้วแม่นมึงยากยุ่งอีหยังแน่จึงมาสวยกวนหวยพ่อตายแต่งก็ให้บ่ตกท้อง จนมากองเป็นตุ่มจึงเดินไปดอกก้อยอินถามจริงๆดอกเอเท่าไอ้มึงเบากะจังใจ กองเขาใหญ่มึงแพงไว้แต่เฮ็ดหยังหรือมึงสั่งบทตา อีหาต่ำดอกมึง กูนี่เคยได้ยินบางสมัยกลางปากรอสีมีข้าทาสรับใช้กันหิวให้กะคอยทน แม่เอ๋ยแม่ราชการที่หาเพิ่นได้ปล่อยทาสพ้นในทนโยเป็นไทยบ่มีไผสิบังคับได้รับทรมานใด โกเป็นไทยก็คงต้องประคองตนไปตามศาสตร์เขียนอย่างทาสกูบ่สู้ให้มึงรู้กะจางใจ กูนี่ตัวเป็นคนเน็ตเล่าไว้ให้มึงแดก ศูนย์ไปจำมาเนี่ยมึงสิเป็นแกจำไปหามาเฮ็ดหยังไงร้องเบาพวกก็อยู่ยังเขากองหน่อยเดียวบ่พ่อแดกยังสิมาสะแตกรวมหรือสิได้จักเกคำเนี่ย แม่เอ๋ยแม่ แม่
ลูกหลานแม่นยังท้องจะสะเอิญเมตวาดทิ้งลายแมงเป็นโรคหัวใจอยู่แม่ตกใจ
โอ้ยน้อแม่เจ้าเป็นหยังจังบ่แดกมาแต่กำรับเศษพระภิกษุสงฆ์ ขอบาดวงบุญตา แผ่มากะไหลล้นลูกสองคนพวกกองผา องค์บุญตาน้อ เจ้าหักคออีแม่ บักท้องมาบ่สั่งก่อแม่นเจ้าสั่งมันแล้ว บ่ ผีเฒ่า กาวมานุ อีผีเฒ่า กาวมานุ โอ้ยสั่งแม่เด้ แดง